กาบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพหลักทุกทุกฐานนะกลับมาพอกับอีกเลกกับซองพายวาสาราเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ซอแพกะมาอยู่ให้อยู่หน้าเลี้ยงงัวซอยพ่อกับแม่เพิ่นอยู่หน้าเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวเบ้เบ้ของป้าเพิ่นเนาะเพิ่นเลี้ยงเบ้เพิ่นกับเลือกสองสองพันสมัยพอดีอ่ะปล่อยลงป้าลงแล้วมันสิเป็นยังมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งกเบ้เอ่อของป้าเพิ่นเนาะเพิ่นเอาเบ้มาเลี้ยงอยู่หน้า เพิ่นซื้อแบ่ก่ะประมาณ <c oughs> หาโตนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแบเพิ่นก่ะหาโตนี่ก็ะเป็นเงินไทยกับประมาณหมื่นหาพันหาร้อยเนาะเพราะว่าเพิ่นซื้อมาเลี้ยงกะ่ะผลก่ะทั้งเลี้ยงแบ้แลวก็เลี้ยงงัวเพราะว่าผลก่ะแบบอายุไลายแล้วนะเพิ่นก็เลยมาใช้ชีวิตแบบว่าธรรมชาติจากแตก่ก่อนผลก่ะไปเฮ็ดเวียกยุงเทพอะไรเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกยุงเทพเพิ่นก็เคยเฮ็ดร้านอาหารก่ะได้เงินอยู่ช่วงนั้นเบิกเก็บเงินได้ประมาณเป็นแสนอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกามาซื้องัวแล้วก็ซื้อแบ่ก เคยกับมาใส่ชีวิตอ้านนอกเขาเนาะเพราะว่าอายุหลายแล้วนะมึงก็บเผาถ่านน้ำเนาะเผาถ่านขายแล้วก็นฮาก็พากเขียดขายตามวิถีชีวิตของบวันนอกเขาอะไรละก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายเนาะเพราะว่าอาชีพแบบบบว่าเฮากับหากินไปมือมือแหไะได้เท่าใดรก็ใส่ไปเท่านั้นเนาะไปเดี๋ยวจะไปสิพาทุกคนไปเบื่องเบะเพ่อนเนาะเบะมันก็งามงามนะไปตามไปเบิ่งไปส่งกันไหมพ่อแม่พี่นนองนี่ก็เป็นเที่ยงเพื่อนเนาะเที่ยงเพิ่น เป็ดไก่เนี่ยของเพ่นเบิดไก่อันนี้ก็ซาวาลินเนาะนี่ก็เป็นน้ำสางเพ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำสางเพ่นอันนี้เป็นเทียงเพ่นก่เทียงเพ่นนี่เห็ดเป็นข้อไก่เนาะเทียงเพ่นนะเพป่นเห็ดเป็นข้อไก่เพราะว่าตะกี้เพ่นเลียกเป็ดเลี้ยงไก่นะอันนี้ก็เป็นเป็ดเพ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ขอกพ่นเพป่นเห็ดเป็นขอกเป็ดขอกไก่นี่วิถีชีวิตของบรนนอกเขาเนาะนี่ก็เป็นเบะเพ่นเลี้ยงไว้เนาะเพ่นเห็ดคักรยังขอกเบะเพ่นนะ แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ในขอกังำท่ันได้ปล่อยมันเนาะมันเนาะนี่นี่นี่เป็นเบะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนี่งามู่ได้เปะไปมันกำมันอยู่เนาะมันอยู่สองตันมันอยู่สองตผูกมันอยู่ขอกไปอยู่ทงทงอยู่เนาะโหเบ่งด้วยมันอยู่ทงปุ๊บเบะนี่ถ้าต้องรักษาเพราะว่ายันมากัดมันมันจะบระเฮนเพราะมันเข้าไปอยู่ในขอกข้างในเนาะเพราะมันมีช่องสัน ไนอนีั้อันนี้คือเจ้าของเบะเด้นี่เจ้าของเรียงเบะนนี่ะคนเคยหาเงินยุงเทวมาใส่ชีวิตจุบันก็ปล่อยเบะจ้ะนะเรียงเบะ อินินอินองจะสรางยี่ตัวไหนก็ได้ชื่อละเด้งมือสาวนี่ซิบซิบสอบนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องสอบลระหารร้อยซิบสอบกระหาพันนี่มันคือสันสันเทวามานี่เป็ดพ่นกระเขาวนี่น่มานี่เป็นตาเีียบขี่แตกแต่ว่า เอออุ้มเอาเด้อใหญ่มันซั่นกอกนี่ก็ได้นี่เนาะปิดเพิ่นขาวขาวเถลอยนี่สิปล่อยปล่อยเบะละนี่ๆนี่เนาะเพิ่นสิ uh, um <laughs> เบ่ขี้น้บอมนออดออ็น้ำนงขึ้นไปน้องขึ้นไปโพดแาไม่เดือนโพดมันพดอองเป็นเือไปเือมเบ่ยกับไก่อยู่นํากันเนาะน่ะน่ะน้องพ่อแม่พี่น้องเบ่ขี่มันน่ะน่ะขี่มันเก็บกินแม่วาลุอม อัันเป็นลูปอมได้นะโอ้วังไรป๊ตเอกปเป็นเชือกไเชือกม่านเอามาเล้วอีว่ามคมเลยออกมาแล้วนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเบะเริ่มชออกมาแล้วโอ้มันออกมาจากเคเลยตัวนึงอู้หูนั่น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 นั่ bè, nó chỉ gìn, từ Nam nám nhục, nhụt, cô ạ, nó nó, nè, bè, nó tằm, côn gì, tơi, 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 ở, là của ông bà, của nó, bè nó ngất วิถีชีวิตบ้าน,นอค่ะเนาะเออมันกินพวกน้ำบ่ อันนี้ก็เป็นข้อไก่น้อยเพิ่นนี่เพิ่นเลี้ยงไก่น้อยเลี้ยงเป็ดป่ะนั่นนั่นนั่นเน็มมันออกมาเนี่ยไก่น้อยมันมันออกลูกเนาะทำไมเพี่น้องโอ้ยมีนายดิพี่น้องชีวิตอยู่ไหนอยู่หน้าบันนอกข้าเนาะบรรยากาศเริ่มแห้งแล้งแดดกะ เริ่ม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 ชิฮ้อนอีกเนาะเพราะว่าเขาเอินไายัางก่อนเพราะว่ามันเริ่มเขานาแหล่ง้วเนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสเปซสิพาทุกคนไปเบิง่งอ่าพักทีเม่พ่นปูกไว้เนาะไว้กินยามแหล่งเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งตอนนี้เฮากะนั่งอยู่ใต้ต้นมะคามเพราะว่านั่งฟังงัวเนาะเม่เบิ่งกลับไปน้ำง,งัวมาเนี่ยอยู่ลำลานสองคนไปตามไปเบิง่งไปชนกันเลยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นน้ำสางน้ำสางอยู่หน้าเขาเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำสางนี่นันเป็นฟรีมือพอแล้วเนาะเราเอาเอาไม้มายัางเอาไม้มาแล้วเลาก็ตอกตอกเองจ้างก,ก็เจ้ามากกับมาคุดทางน้ำสางลงเนาะก็เป็นน้ำนี่นก็เป็นพอเราใส่ไว้สูบดำให้ดำหน้าเลยสูบไว้อาบน้ำน้ำหน้าแลเนาะเพื่อยังไม่ได้ข่าวบ้านดอก นี่ก็เป็นมาสะเพนี่มาขาวนี่มันนอนหันแล้วละ่ะเดี๋ยวสะเพสิพาทุกคนไปเบิ่งพักพักที่คนปลูกไว้ง่ายกับไปน้ำง,งูอง่ายอันนี้กับมีอันนี้ก็เป็นน้องเนาะก็ยังมีปลาอยู่ถ่ายมันบกคนอีกเบื้งซี่ลงไปเอาปลาอันนี้น้ำยังบัทันบกเนาะน,น้ำนี่ อาบน้ำตาลไม่สิใเห็นทุกคนเบ่งพักพักนี้เก็บไปขั้นสมกับประมาณขุหนึ่งเนาะกับปูกบัวร้ายดอกปลูกไว้กินเนาะไม่ได้ปลูกขายฮะปลูกไว้กินนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เฮากระหิดสวนไว้ อันนี้เป็นพักอันนี้เขาเอาไปขันสมกันลายเลยปลูกไว้กินเวลาแบบเขาจะได้แบบเรต้องไปซื้อเขานะนี่เนาะน,นี่ก็เป็นพักเขาพักกับบริลายเพราะว่าสวนกับใหญ่ปลูกพักซีปลูกต้นหอกต้นหอมนะตอนแรกสเพคว่าสิปลูกเออหมักหมักเตงเนาะแต่ว่าหมักเตงเขาบบดบ่มีน้ำฮดอันนี้เขาก็เอาน้ำนน้องแต่ว่ามันกะสิบุกแล้ว เฮาก็อาศัยว่าได้ปลูกพอกินเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องเนาะน่ะน้องก็น้ําสิบกบ่เลยน้ํามันก็สิบกบ่เลยเหือน้ําอยู่นิดนอยนึงลงไปเอาปลาก็ลงไปเอาได้นี่ใส่มองเอาเนาะเอาปลาใส่มองแต่ว่าตัวใหญ่จักสิได้หรือบ ก่ว่าได้ตัวนิดหน่อยมันจะมีปลาเค็งปลาโขปลาดุกมีบัดน่ะปลานิลก็ยังมีปลานิลมันยังลอยอยู่ t t นะปลานิลปลาเค็งแต่ว่าเขาต้องฝังหำนะป้าปลานินลายลีบ้านู่นในปลานิลน่ะปลาโขก็บักลายนี่โอ้ยป้าปลาโขตัวบักใหญ่เลงวะนั่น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 ปลาโขป้าตัวบักใหญ่นั่นนั่นนั่นมันลอยลงเหรอป้าตัวปลาโขตัวบักใหญ่ของมึงนี่ ปลานินกับปลาลายโอ้โปลานินไปเอาอันนั้นมาไอเอาปวกฮะปวกนั่นไปหาขุดปวกมันอั <Okay. S 1> น่ะประโคปต้องอย่าเฮ็ดแยง,งพ่อใหญ่สีขาดปะระโขลายลีพ่อ <c oughs> พี่น้อง <c oughs> ปลานิ่นกับลายเดือดสีพังห้ำเลยกะสีเอาเฮขวงลงไปเนาะพังห้ำเฮขวงลงไปว่าขึ้นมาป้าสิไปเอา